ตอบคำถามใส่หน้ากากอนามัยทุกวันทำไมฝ้ายังขึ้น วันนี้ตอบคำถามลูกค้านะคะ ลูกค้าสงสัยมากๆ หลายปีมานี้ที่มีโควิด เราก็เริ่มใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ประมาณ 3 ปี แล้วใส่เนี่ยความเข้าใจคือมันก็ต้องช่วยสิ ป้องกันผิวเราจากแสงแดด แต่ทำไมยิ่งใส่ฝ้าเรายิ่งเข้ม จากที่ไม่เคยมีกลับกลายเป็นฝ้าขึ้นได้หน้ากากอนามัยหลายคนก็ใส่ปิดแบบนี้นะคะ นี่เลยคาดเข้าไป สิ่งที่เป็นสาเหตุของฝ้าหลาย ๆ ครั้งที่เกดจะอธิบายนะคะ ฝ้าเนี่ยไม่ชอบอะไร ไม่ชอบความรุนแรง ไม่ชอบแสงแดด และไม่ชอบความร้อน และหน้ากากอนามัยแบบนี้ เวลาที่เราใส่แล้วปิดเข้าไป เกิดอะไรขึ้น เกิดความร้อนค่ะ ความอบอ้าวที่มันอยู่ข้างใน เกิดเหงื่อขนาดเรายังรู้สึกอึดอัดเลยเนาะ เวลาเราพูดเราจะมีไอนะพ่นออกมาจากปากเราด้วย เป็นไอร้อนๆ แล้วกระทบกับหน้ากากอนามัยที่เราปิดเอาไว้ มันก็อวนอยู่ในใบหน้าของเรา จุดที่ฝ้ามันจะขึ้นเลยชอบขึ้นก็คือบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ใกล้ๆกับขอบแมสตรงนี้เลย หลายคนจะเป็นดวงขึ้นมาตรงนี้ จากที่ไม่เคยเป็นก็กลายเป็นฝ้าได้ เพราะความร้อนความอบอ้าวที่มันอบอยู่ตรงนี้แหละค่ะ และอีกส่วนหนึ่งคือ ปกติที่ไม่มีโควิดเนี่ย เราก็จะแต่งหน้าทาครีม ทากันแดดใช่ไหมคะ พอเราใส่เจ้าหน้ากาก หลายคนมักจะคิดว่าก็มีหน้ากากนี่ปิดเอาไว้แล้ว ไม่ให้โดนแสงแดดแสง UV จึงไม่แต่งหน้า พอไม่แต่งหน้าก็จะไม่ทาครีมกันแดดด้วย นี่เลยเป็นหนึ่งสาเหตุนะคะ ไม่มีเกราะคุ้มกัน เพราะไม่ได้ทาครีมกันแดด กับอีกแบบหนึ่งคือทานะ แต่พอทาเข้าไปแต่งหน้า แปะหน้ากากอนามัย ด้วยความที่มันอบอ้าวร้อนๆอยู่ในนั้น มันก็เกิดเหงื่อ ทีนี้เรากินข้าวเราก็ต้องมีการแกะเข้าแกะออกใช่ไหมคะ มันก็พาเอาเมคอัพออกมาด้วยเหงื่อมันก็พาเอากันแดดเราออกมาด้วยนี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุทำให้กันแดดก็ไม่ได้ติดทนอยู่ที่หน้า เมคอัพก็ไม่ได้ติดทนอยู่ที่หน้า เพราะเราจับเข้าจับออกอยู่แบบนี้ สัมผัสใบหน้าอยู่เรื่อยๆ และถ้าใครเป็นแล้ว ฝ้ามันขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นวงเป็นดวงอยู่ตรงนี้ จะทำยังไง ข้อแรกเลย เราจะต้องหาบำรุงที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน แสดงว่าเม็ดสีเมลานินมันเข้มแล้วนะคะ จนทำให้เกิดฝ้า ข้อที่2 กันแดดค่ะ ต้องทา ไม่ว่าวันที่คุณอยู่ในร่มหรือกลางแจ้ง จะใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากาก ก็ต้องทาครีมกันแดด โดยใช้ให้ถึง2ข้อนิ้วชี้ ถ้ารู้สึกว่ามันหลุดล่อนออกไปแล้ว เหงื่อออก มือเราปาดโดน หน้ากากเรา โดนไปปุ๊บหลุดออกมาแล้วทั้งเมคอัพด้วย ทากันแดดใหม่ ทากันแดดซ้ำระหว่างวันด้วยนะคะ จะได้ช่วยได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ มือถือโน้ตบุ๊กต่างๆ แสงสีฟ้าตรงนั้นสามารถกระตุ้นให้เกิดฝ้าได้ หน้าหมองคล้ำได้ บางคนอยู่ออฟฟิศก็ถอดหน้ากากออกมาเนอะ หน้าเราก็เกลี้ยงๆ ไม่มีกันแดด ดังนั้นเราจะต้องทาครีมกันแดดค่ะ ถึงทำงานในออฟฟิศนะคะ โดนแสงไฟสีฟ้าแบบนี้สามารถทำให้เกิดฝ้าได้ แต่ถ้าใครจะต้องใส่หน้ากาก ก็ทาครีมกันแดดก่อน แล้วก็โปะเข้าไป จะไม่เมคอัพ จะไม่ทาเครื่องสำอาง ไม่เป็นไรนะ แต่กันแดดคุณลืมไม่ได้ อันนี้เป็นข้อคิดดีๆ ข้อแนะนำนะคะสำหรับทุกคนที่กำลังอยู่ในยุคที่โควิด ยังไงหลายคนก็ยังมีเนาะเจ้าหน้ากากอย่างเงี้ยไว้ใส่ทุกวัน และเกิดปัญหาละฝ้าขึ้นมาตอนนี้จะทำยังไง ก็ลองดูนะคะ เอาคำแนะนำตรงเนี้ยไปช่วยกัน ส่วนตัวบำรุงถ้าหลายคนถามเข้ามา เกดมีแนะนำนะคะ เป็นบำรุงที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน อย่างอ่อนโยนปลอดภัยไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ตัวแรกเลย เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้จะเติมน้ำให้ผิวด้วย ให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น และยังลดอาการแพ้สาร อาการออกแดดแสบแดง ทำให้ผิวของเราแข็งแรง ฟื้นฟูขึ้น มีไฮยาลูรอนด้วยนะคะ Wrinkle Fill ด้วย แนะนำใช้เช้าเย็นค่ะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด คนที่ตามหากันแดดที่ทาง่ายเกลี่ยง่าย ไม่มันไม่เหนียวนี่เลยนะคะ เหมาะสำหรับอากาศบ้านเราเลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้เข้าได้ทุกสีผิวด้วยค่ะ ในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมใช้ได้เป็นเดือนนะคะ เพราะกันแดดถือว่าเป็นไอเทมจำเป็น คุณต้องทาเยอะจริงๆ 2 ข้อนิ้วชี้ และยังต้องทาซ้ำระหว่างวันด้วย เราจึงให้ขนาดแบบหลอดใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ 100 กรัมแบบนี้ สุดท้ายการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึง กับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ลดสิวลดฝ้าได้ด้วย กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ กับ KETHY ค่ะ ขอบคุณค่ะ